ขอเจริญพร สาธุชนทั้งหลาย ที่ประกาศได้ชมรายการ อยู่ในขณะนี้ ท่านสาธุชนก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม เวลา 15:52 น.สมเด็จบรมบพิตร พระเจ้า พระบาทสมเด็จหัวผู้ทรงประเสริฐ ได้เสด็จสวรรคต ย่อมนำมาซึ่งความเศร้าโศก อาลัย แก่ประสบนิกร ชาวไทยทุกท่วนหน้า เมื่อข่าวแพร่ออกไปอย่างนี้ ทุกท่านทุกคน ที่ได้เห็น ภารกิจของพระองค์ท่านมาตลอดระยะยาวนานถึง 70 ปี ในการครองศิลสมบัติมา ย่อมนำมาซึ่งความเศร้าโศกและเสียใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วท่านทั้งหลายก็ได้แสดงออกถึงความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงซึ่งความจงรักภักดีดังปรากฏมา ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ โดยการสวมเสื้อดำก็ดี โดยการสวดมนต์โดยการแสดงออกในการ ทำบุญอุทิศถวายแก่พระองค์ท่านก็ดี ล้วนเป็นการแสดงซึ่งความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ส่วนเจ้าภาพในฐานะเจ้าวาดวัดศรีสุดาราม ก็จะขอได้ พูดถึง พระมหากรุณาธิคุณ ที่มีต่อวัดศรีสุดาราม พระศรีสุดารามเป็นพระรามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร ได้รับพระคุณโปรดเกล้าพระทานผ้ากฐินพระทานทุกปี เป็นประจำให้แก่กระทรวงทบวงกรม พ่อค้าประชาชนตลอดมา ในปีนี้ก็จะเดียวกัน ทรงโปรดเกล้าปลุกมาประทาน ให้แก่นายวิจิตรรัตนสิริวิไล พร้อมทั้งครอบครัว ญาติพี่น้อง อัญเชิญมาทอดถวาย ทำการลงบางสงฆ์ในวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน เวลา 14 นาฬิกา และที่มหากุศลอยากนับว่าเป็นทรัพย์สิริมงคลเป็นอย่างยิ่ง ก็คือเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ปี 2532 ท่านทั้งหลาย คงได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จพระดำเนิน มาถวายผ้ากฐินพระราชทาน ด้วยพระองค์เอง ในวัน ที่ 27 ตุลาคม 2532 ก็นับว่าเป็นเกียรติประวัติแก่พระรามวัดศรีสุดาเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ แล้วในวันนั้นท่าน พระองค์ได้ ตัดกัตมภาพ พระสมเด็จพระนางเจ้า ได้ฝากปัจจัยมา เป็นจำนวนเงิน 50,000 บาท รับสั่งต่อไปว่า ถ้าวันไหน อาหาร ไม่เพียงพอฉัน ก็ให้นำปัจจัยเนี่ยไปจัดการ ท่านทั้งหลาย ท่านเป็นห่วงเป็นใย พระสงฆ์องค์เณรมากว่าพระสมเด็จพระเจ้าได้ฝากปัจจัยมาจำนวน 50,000 บาท ให้มาจัดการเรื่อง อาหาร ก็นับว่าเป็นพระกรุณาธิคุณยังหาสุดไม่ได้ ต่อมาในปี 2539 เป็นปีองค์ทรง ของศิลปบัติครบ 50 ปี 9 มิถุนายน พ.ศ. 2539 ก็โปรดเกล้าให้ทางวัดศรีสุดารามเนี่ยสร้างพระรูปหล่อความสูง 19 นิ้ว แล้วก็เหรียญพระรูปด้านหลังเจอพระนามพระไทยพระบรมสถาน เพื่อหาทุนทรัพย์ สร้างโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ที่เขต บางแควันนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อย พระรูปหล่อตอนนี้ก็เหลืออยู่พอประมาณแล้วก็เหรียญก็เหลืออยู่พอประมาณ เพราะนั้นท่านทั้งหลาย ก็นับว่าเป็นพระคุณแก่พระรามวัดศรีสุดาเป็นอย่างยิ่ง ที่พระองค์ได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ต่างกรรมต่างวาระดังที่ได้เจริญพร ขอเจริญพร ต่อมาปีพุทธศักราช 2549 ปีที่องค์ทรงครองศิลปะครบ 60 ปี แล้วก็พระองค์ได้ออกเอา 9 มิถุนายน พระองค์ได้ออกมหาสมาคม ที่พระที่นั่งอนันตสมาคม บรรณปกมีประชาชนพระพุทธกรชาวไทยสวมเสื้อเหลืองกันไปจำนวนมาก เต็มลานพระรูปทรงม้า พระองค์ก็ทรงโบกพระหัตถ์ ให้แก่ปวงชน ข้าลองพิบาท ภาพก็ได้เห็นภาพพระบรมเนี่ยติดตามสี่แยกต่างๆทั่วประเทศไทย ในปี 2549 ก็ได้ขอพระทานพระราชานุญาต จัดสร้างเหรียญ ถวายพระนามว่าเหรียญทรงยินดี ที่มาของเหรียญทรงยินดีคือพระองค์ทรงยินดีโบกพระหัตถ์ให้แก่ประสบนิกรชาวไทย ที่มาเฝ้าถวายพระพรชัยมงคล ที่ลานรูปทรงม้าก็ดี ที่อยู่ตามต่างจังหวัดต่างๆก็ดีนะ ทรงปลื้มพระทัยก็เรียกทรงยินดี เพื่อจะนำเอาปัจจัยส่วนหนึ่งนำไปบูรณะอาคารพิพิธภัณฑ์ที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม เสียทรงยินดีพรได้จัดพิธีมังคลาภิเษก ที่ พุทธมณฑล ด้วย แล้วก็พระรูปหล่อก็ได้จัดพิธีชัยมงคลที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว โดยทูลเสด็จสมเด็จพระบรมเนี่ยเสด็จเป็นองค์ประธาน ก็สมเด็จพระญาณสังวรพร้อมด้วยพระภาวนาจารย์ถึง108รูปด้วยกันได้ทำพิธี พระญาติโยมทั้งหลายที่ทางวัดได้เก็บรักษาไว้อยู่ก็คือมีหนึ่ง เหรียญพระบรมรูป ด้านหน้าด้านหลังก็เป็นพระปรอ พระรูปหล่อสูง19นิ้วเนื้อสำริด และเหรียญทรงยินดี ก็มีทั้งเนื้อเงินหน้าทองคำเนื้อเงิน และก็เนื้อทองแดงที่เก็บรักษาไว้ แล้วก็ขณะนี้อาจารย์ภาคก็ได้รับเป็นประธานในการสร้างอาคารช่วยเหลือคนปัญญาอ่อนอยู่ที่ ถนนเพชรบุรี ซอย 12ก็หวังว่าถ้าญาติโยมทั้งหลายมีโอกาสบูชาสักการะ คุณขี้ผึ้งของพระองค์ท่านขณะที่ทรงผนวด อยู่ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ 84 70/84 เนี่ย อาภาพก็ จะได้ขอเชิญพรได้มีส่วนร่วม โดยเสพกุศลในการสร้างอาคาร ศูนย์ปัญญาอ่อนในพระบรมราชินูปถัมภ์เนี่ยมอบให้แก่ญาติโยมก็ได้ ญาติโยมทั้งหลาย ในการนี้อยู่ระหว่างที่เราเกิดความเศร้าโศก นะก็ขอท่านทั้งหลายเนี่ยตั้งอยู่ในความสงบด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ เพื่อจะถวายเพื่อแก่ส่วนของท่านก็คือการประพฤติปฏิบัติ นะสามประการเดียวกันคือหนึ่งให้ทาน เพื่อเป็นเสบียงแก่ตนเองก็ดี รักษาศีลให้เป็นสะพาน เจริญจิตภาวนา ให้เป็นแสงตะเกียงส่งทางของชีวิต ชีวิตเราก็จะได้อุดมสมบูรณ์อยู่เย็นเป็นสุข ก็ให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขโดยการประพฤติดีปฏิบัติของท่านเอง ก็ท้ายก็ขอเชิญพรว่าญาติโยมทั้งหลาย จะเป็นเหรียญทรงรูปก็ดีเหรียญทรงยินดีก็ดี พระบรมรูปหล่อ เนื้อสำริดสูง19 นิ้วก็ดี ทางวัดได้เก็บรักษาไว้ ก็จะได้นำมาให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ย มาเพื่อจะได้ เรียกว่ามาสมทบทุนในการสร้างอาคารปัญญาอ่อน ก็จะได้มอบให้แก่ท่าน ไว้เป็นอนุสรณ์ ประจำกายไว้เป็นอนุสรณ์ประจำใจ เฉพาะอย่างยิ่งแล้วเสียง ทรงยินดี ที่บกประหัตถ์ที่ยมที่ท่านเห็นอยู่ นี่เนี่ย เป็นเหรียญทรงแห่งความคุณค่าจึงได้ชื่อว่าเหรียญทรงยินดี แต่ถ้าท่านทั้งหลายไปส่งด้วยกรต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต้องเราถึงความจงรักภักดี ที่องค์ทรงพระราชทานความเมตตาต่อเราและท่านทั้งหลายมาและยาวนานถึง70 ปีขอเจริญพร
วันที่9 มิถุนา 2549 เย็นร่ม เงา ทิพทาบทิน แผ่นดิน สยาม ประวัติศาสตร์ชาติปรากฏ สิ่ง งดงาม รุ่งเรือง ราม เลิศฟ้าง พระภูมิพล ลาน พระราชวังดุสิต วิจิตรลักษณ์ สืบศรีศักดิ์ ราชดำเนิน จำเริญ หน น้อมประทับ สรรพสิ่ง มิ่ง มงคล เสมอ โยน สวรรยาม สยาม เย็น เสื้อสีเหลือง เรืองไร ลานใจโลก ทิวธง โบก เบิกชัย ไปทั่วลา สายข้อมือ สื่อสวัสดิ์ รวมศรัทธา รับ เสด็จ ออกมหา สมาคม 63 ล้านใจรัก สามัคคี บูชา เลียน ทรงยินดี ปีติ โดน คิดพูด ทำมุ่ง ดี เป็นที่ตั้ง ประสานวัง ยังประโยชน์ สมโพธิ ผล รวมบุญสร้าง พิพิธภัณฑ์ พุทธมณฑล เชิญปวง ชน ทุกหมู่ รวม บูชา เรียนแห่ง ความทรงจำน้อมนำรัก สามัคคี ครองราช60 ปี พระราชทาน พระกรุณา เชิญชวนประชาไทย ร้อยรวมใจ ใฝ่ศรัทธา สืบพระ ศาสนา บูชาเหรียญ ทรงยินดี
ขอเจริญพร เจริญเชิญสาธารณสุภาษิตบทหนึ่งที่ว่า อะโกเทนะทินีโกทัง พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ท่านทั้งหลาย ทำยังไงจึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ก็คือการปล่อยวาง แล้วก็ใช้สตินึกให้ดีว่าสิ่งที่เขาพูดมานั้นน่ะมันจริงหรือไม่จริง ถ้าไม่จริงก็ปล่อยวางซะ ถ้าจริงก็ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นการโกรธปรากฏต่อก็จะไม่เกิดประโยชน์ขึ้นมาเลยทำให้อารมณ์เสียถ้ามันขุ่นมัวเอง เพราะให้ท่านทั้งหลายพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธดังพุทธวจนะที่ว่า อะโกเทนะทินีโกทังขอเจริญพร